พันปลายเชือกรอบเสา แล้ววกกลับมาสอดลงที่ด้านล่างแบบนี้นะครับ จากนั้นดึงกำหนดจุดที่จะทำการผูกแล้วใช้นิ้วโป้งกดไว้ จากนั้นพันปลายเชือกรอบนิ้วโป้ง1ครั้ง แล้วทำการพันรอบอีก1ครั้ง ถอดนิ้วโป้งออก จากนั้นไล่เชือกเส้นนี้มา ก็คือตรงนี้นะครับ ทำการดึงขึ้น แล้วพับปลายเชือก สอดเข้าไปที่บริเวณนี้ จากนั้นก็ลูดรัดปมเชือกเข้าไปให้แน่นนะครับ เมื่อแน่นแล้ว ก็สามารถใช้งานเปลได้เลยนะครับ และสำหรับวิธีแก้ให้ดึงที่ปลายเชือกตรงนี้ กระตุกเบาๆ เชือกก็จะหลุดออกได้อย่างง่ายๆนะครับ ง่ายๆครับสำหรับวิธีผูกเปล ผูกแบบแน่นๆ แต่แก้ออกง่ายนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผมชวนากร สวัสดีครับ